สวัสดีชาวราศีกุมทุกท่านนะครับผมก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีกุมตั้งแต่วันที่ 15 ถึง 30 เมษายนนะครับว่าความรักของชาวราศีกุมจะเป็นเช่นไรนะครับผม และนี่ก็เป็นการทำนายดวงความรักทั่วไปนะครับไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับ และสำหรับใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับผม ก่อนมาดูความรักของชาวราศีกุมในเดือนเมษายน EP หลังกันดีกว่านะครับว่าจะเป็นเช่นไรกันบ้าง มาเริ่มที่ไพ่ใบแรกกันก่อนเลยเป็นไพ่ขึ้นมาว่า Two of Cups นะครับหรือว่าไพ่2ถ้วยทำนายความรักของชาวราศีกุมช่วงนี้เลยเหมือนกับไพ่ขึ้นมาว่า2ถ้วยหมายความว่าได้รับเครื่องหมายแห่งการรักษาด้วยเห็นไหมครับเห็นภาพของคน2คนหยิบยื่นถ้วยทองคำให้แก่กันและกันเหมือนกับได้พบเจอความสุขได้พบเจอการรักษาความสัมพันธ์นะผมเริ่มแล้วว่าความรักของชาวราศีกุมในช่วงของเมษายนเนี่ยอาจจะเหมือนกับ การกลับมาพบเจอความรักอีกครั้งหนึ่งการพบเจอคนรักที่เข้าใจเรารักษาเราหรือคนรักที่เขาเข้ามาแล้วเหมือนกับรู้สึกว่าเป็นคนที่รู้สึกว่าใจตรงกันหรือทำอะไรคล้ายๆกันนะผมเลยนะถ้าเกิดใครโสดอยู่หรือว่ามีความรักที่ดีในตอนนี้ก็ขอทำนายเลยว่าคุณอาจจะพบเจอความรักที่ถูกต้องเหมาะสมของคุณแล้วเครื่องหมายการรักษาเยียวยาจิตใจคุณแล้วอะไรเป็นไพ่ขึ้นมาแบบนี้หมายความว่า Tower อะไรที่มันพังไปหรือแตกสลายไปเนี่ยนะครับมันเหมือนกับไพ่สองถ้วยเข้ามาฉันไพ่ไปนี้บอกว่าเหมือนกับ Tower เข้ามาเลยบ้านหลังนึงถูกเปลวไฟนะครับถูกฟ้าผ่าอะไรอย่างเงี้ยเลยอะเป็นเครื่องหมายการที่เหมือนกับเกิดอุบัติเหตุอยู่ๆก็เลิกกันอยู่ๆก็จากกันไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ไพ่ Tower เข้ามาบอกว่าชาวราศีกุมในช่วงของเมษายนเนี่ยสิ่งที่มันพังลงไปหรือสูญเสียหรือแตกสลายไปเนี่ยหัวใจของคุณที่แตกสลายไปเนี่ยกลับมาได้รับการรักษาอีกครั้งหนึ่งฉะนั้นผมเลยทำนายแนวนี้เลยละกันว่าในเดือนเมษายนชาวราศีกุมที่เลิกลาคนรักไปเนี่ยคนรักของคุณมีโอกาสที่จะกลับมาเยียวยารักษาแผลใจคุณกลับมาขอคืนดีขอรักษาแผลหัวใจขอรักษาสิ่งที่เขาทำร้ายจิตใจคุณไว้หนักมากเลยอาจจะเกิดปัญหาถึงขั้นแบบเลิกกันจริงๆทำร้ายกันหนักหรือเลิกลากันด้วยปัญหาหนักมากที่ค่อนข้างจะกลับไปรักกันยากแล้วแต่ชาวราศีกุมเหมือนท่านจะเหมือนคนคนหนึ่งที่เป็นไพ่สองถ้วยเข้ามาถามว่ารักเขาอยู่ไหมก็คงยังรักเขาอยู่แหละแต่อาจจะเหมือนคนคนนึงที่ พบเจอคนที่เข้าใจแล้วผมเลยทำนายว่าเดือนเมษายนนี้ชาวราศีกุมท่านจะเหมือนกับมีทางเลือกเข้ามาอีกทางหนึ่งเลยนะพอมีไพ่สามเหรียญเข้ามาครับอาจจะมีทางเลือกเข้ามาหมายความว่าในเดือนเมษายนเนี่ยกุมภาถึงเมษาที่ผ่านมาเนี่ยคุณอาจจะเหมือนกับคนคนหนึ่งที่ได้พบเจอสิ่งดีเข้ามาแทนที่สิ่งที่มันสูญเสียไปแล้วแต่พอคุณเจอสิ่งดีเข้ามาเนี่ยกลับกลายเป็นไพ่สามเหรียญสองถ้วยอ่ะคนรักที่เลิกลาไปหรือบอกเลิกคุณไปหรือทำร้ายคุณไปเนี่ยกลับมาเลือกคุณในตอนที่คุณเนี่ยไปเจอคู่ของคุณไปเจอความรักที่ดีไปเจอคนรักที่เหมือนกับเข้าใจกันการสละโสดคนที่เป็นคู่ของเราจริงคนที่อยู่กับเราเหมือนกับเป็นทุกอย่างให้กับเราอ่ะคุณจะรู้สึกเหมือนกับการที่อยู่คนคนนี้แล้วกับได้รับการปกป้องดูแลโปรเทคอะไรอย่างเงี้ยเลยนะผมเลยนะว่าคุณอาจจะพบเจอคนใจเย็นขึ้นรักใส่ใจมากขึ้นปรึกษาหารือนะครับคอยดูแลเรื่องราวต่างๆของคุณได้เช่นการเข้ามาปรึกษาหารือการให้คำปรึกษาการให้การช่วยเหลือการ support คุณเรื่องเงินหรือการดูแลใส่ใจคุณด้วยซ้ำแต่สิ่งที่มันสูญเสียไปเนี่ยกลับมีไพ่ขึ้นมาว่าอาจจะไปคบกับชาวราศีธาตุไฟนะครับหรือธาตุน้ำธาตุดินก็ได้ ซึ่งเหมือนกับคนคนนั้นเนี่ยกลับมาหาคุณด้วยการที่เป็นเหมือนกับเด็กถือไม้เท้าเข้ามาครับกลับมาเพราะรู้ว่าคุณเนี่ยอาจจะไปเจอทางที่ดีหลุดพ้นจากเขาหรือเดินทางต่อแล้วแต่ตอนที่เขาทำร้ายคุณเนี่ยอาจจะเหมือนกับทำร้ายคุณด้วยเปลวไฟหรือพายุหรือสายฟ้าเลยนะบอกเลิกกันไปดื้อๆทำร้ายกันหนักมากเพราะไปเจอคนอื่นที่ดีกว่าอาจจะเหมือนกับบอกเลิกไปด้วยการที่เหมือนกับไปเจอทางของเขาไปเจอที่ของเขาหรือเขาอาจจะเหมือนกับคนคนหนึ่งที่ไม่ได้สนใจคุณเพราะคิดว่าคุณเนี่ยจะเดินตามเขาตลอดนั่นเอง ฉันไพ่เด็กถือไม้เท้าหมายความว่าคนคนนี้อาจจะบอกเลิกคุณไปเพราะเจอสิ่งที่น่าสนใจทำตามใจตัวเองทำตามความรักของความรู้สึกของตัวเองโดยที่ไม่คิดจะกลับมาหาคุณหรอกแต่ไพ่เด็กถือไม้เท้ากับไพ่ Tower หมายความว่าพอเขาจะเสียชาวราศีกุมไปเนี่ย หรือเห็นว่าชาวราศีกุมภ์ท่านเนี่ยเริ่มเจอสิ่งดีเริ่มเจอความรักดีเข้ามาเนี่ยเขาเหมือนกับคนคนที่ไม่จะเสียคุณไปกลับมาเสียดายคุณนั่นเอง ผมเลยนะว่าคนรักที่เลิกลาไปนะครับจะกลับมาตอนที่ชาวราศีกุมภ์ท่านเนี่ยพบเจอความรักดีๆเข้ามาแล้วใครหลายคนจะพบเจอความรักที่เหมาะสมกับคุณหรือคนรักที่ดีแล้วในตอนนี้แต่คนรักที่เลิกลาไปหรือว่า ขัดแย้งกันไปหรือจากกันไปเนี่ยกลับมาขอคืนกลับมาขอติดต่อนะครับกลับมาเสียดายคุณกลับมาอะไรอย่างเงี้ยเลยนะแต่กลับมาก็เหมือนกับเด็กถือไม้เท้าอะกลับมาด้วยอารมณ์กลับมาด้วยเหมือนกับคนที่แบบเด็กถือไม้เท้าหมายความว่ากลับมาเพราะต้องมีเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องอะไรที่มันติดค้างกันอยู่หรือกลับมาเพราะเด็กถือไม้เท้าหมายความว่าคนคนนี้ไปแล้วเหมือนกับไปเจอปัญหามาก็เลยกลับมาหาคุณแต่ตอนที่เขาบอกเลิกบอกลาหรือทำร้ายคุณไว้หนักมากเนี่ยเขาอาจจะเหมือนคนคนหนึ่งที่ไม่ได้สนใจเราเลยว่าเราจะเจ็บหรือเป็นตายร้ายดียังไงบ้าง ก็เลยทำนายความรักของชาวราศีกุมในช่วงนี้เหมือนกับไพ่ The Temperance เข้ามาครับมันเหมือนกับบางสิ่งบางอย่างของคุณที่สูญเสียไปเนี่ยมันเหมือนกับกำลังจะได้กลับคืนมาน้ำตาแห่งความเจ็บปวดน้ำตาแห่งความเสียใจหรือปัญหาความรักหัวใจที่ถูกทำร้ายเนี่ย ตอนนี้เป็น The Temperance เข้ามาเห็นไหมครับเหมือนนางฟ้านางสวรรค์เริ่มเทความรู้สึกดีมาให้คุณแล้วผมเลยนะว่าคนรักของคุณเนี่ยนะครับที่สูญเสียไปเนี่ยก็มีโอกาสที่จะหวนกลับคืนมาตอนที่จะเสียคุณไปแต่คุณเริ่มเจอความสุขเริ่มเจอสิ่งดีเข้ามาแทนที่สิ่งที่เสียไปแล้วเริ่มเจอความรักดีๆเข้ามาแล้วแต่คุณต้องเลือกแล้วนะว่าอย่ากลับไปเจ็บอย่ากลับไปเสียใจอย่ากลับไปอีกถ้าเกิดหมดรักแล้วหมดความรู้สึกแล้วหรือหมดแรงแล้วนั่นเองใครหลายคนอาจจะเหมือนกับที่ผมทำนายไปว่าไม่ได้หมดรักนะแต่มันหัวใจมันแตกสลายไปแล้วแต่มันหมดแรงแล้วอะแต่เหมือนกับทุ่มเทไปแล้วทั้งหัวใจแต่ไม่ได้กลับคืนมานั่นแหละ เจ้า Temperance ไปนี่หมายความว่าความรู้สึกที่สูญเสียไปเนี่ยทำนายว่าเหมือนกับสิ่งดีๆมันกำลังจะเข้ามาแทนที่ที่เสียไปครับแต่คนรักที่เลิกลาไปเนี่ยก็อยากจะกลับมาติดต่อกลับมาพูดคุยกลับมาเสียดายคุณเพราะอาจจะมีเรื่องของผลประโยชน์เรื่องเงินเรื่องลูกนะครับเรื่องงานนะครับที่ยังต้องการคุณอยู่หรือกลับมากักคุณเอาไว้นะซึ่งไพ่ใบต่อมาขึ้นมาว่า10ถ้วยครับทำนายแบบนี้นะว่านี่คือครอบครัวแล้ว ก็ทำนายแบบนี้ว่าชาวราศีกุมในช่วงเมษายนเนี่ย มันเหมือนกับคุณอาจจะพบเจอที่ของคุณก็จริงแต่คนคนนี้เขารู้ว่าคุณเป็นคนที่เป็นสร้างครอบครัวกับเขาได้อะทำไมเขาถึงต้องเสียดายคุณเพราะสิ่งที่คุณให้เขาไปเนี่ยมันคือความรักที่เคยดูแลเขาเคยช่วยเหลือเขาเคยทุ่มเทเขาเนี่ยกับยอมร้องไห้ยอมเสียใจเพราะเขาหรือว่าให้เขาไปทั้งใจเลยอะให้เขาไปหมดทั้งหัวใจเลยเวลาคุณรักใครแบบนี้ก็เลยทำให้ว่าเขาเพิ่งมารู้ตัวนะครับเขาเพิ่งมารู้สึกช้าเขารู้สึกตัวช้าใครหลายคนอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนมีคนอื่นแต่สุดท้ายเขาเพิ่งมารู้ตัวว่านี่คือบ้านของเขานี่คือคนที่เป็น10ถ้วยนี่คือความรักที่สมบูรณ์แบบนี่คือครอบครัวนี่คือพ่อแม่ลูกพ่อสามีนี่คือสามีของเขาที่จะมีลูกครอบครัวได้หรือนี่คือภรรยาของเขาที่จะมีลูกด้วยกันได้ มันเหมือนกับความรักที่มันยิ่งใหญ่ความรักที่มันเข้าใจอบอุ่นเป็นครอบครัวเดียวกันนั่นแหละจะกลับคืนมาหาคุณเพราะเพิ่งรู้ว่าเพิ่งรู้ตัวอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ตอนเสียใจตอนทำร้ายคุณตอนที่คุณเสียคุณไปเนี่ยเขากลับไม่ยอมคิดอะไรอย่างเงี้ยเลยอ่ะ ก็เลยทำแบบนี้ว่าชาวราศีกุมภ์ช่วงนี้ตั้งแต่กุมภาจนถึงเมษายนเนี้ยดวงชะตาคุณยังเป็นไพ่10ถ้วยกับเด็กถือไม้เท้าครับดวงชะตาคุณยังเดินหน้าต่อแต่คุณต้องเลือกในสิ่งที่เป็นตาที่3เห็นไหมครับเลือกตามคำทำนายปล่อยไปตามโชคชะตาปล่อยไปตามความรู้สึกปล่อยไปตามความรู้สึกที่มันสูญเสียไปอ่ะใครจะเดินจากเราไปถ้าเกิดเขาไม่รักเรามากพอก็ปล่อยเขาไปถ้าเกิดเขาจะมีใจรักใครอีกคนนึงนะครับก็ปล่อยเขาไปอะไรอย่างเงี้ยเลยนะคุณอาจจะเคยรักกันเราสองคนจะเคยรักกันแต่เขาอาจจะไม่ใช่รักเราแบบครอบครัวแต่เราอาจจะรักกันไม่มากพอนั่นแหละ ก็เลยทำให้ชาวราศีกุมในช่วงนี้ ดวงชะตาคุณหมายความว่าเด็กถือไม้เท้า3เหรียญดวงชะตาเริ่มมีคนเข้ามาติดต่อพูดคุยเข้ามาให้เลือกมีสิ่งดีกำลังจะเข้ามาดวงชะตามีเสน่ห์นะครับมีคนเข้ามาสนใจเข้ามาชื่นชอบหน้าตาคุณดีอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเลยนะอยู่เฉยๆเดินทางเนี่ยท่องเที่ยวเนี่ยก็มีคนเข้ามาถามไถ่เข้ามาถามเป็นยังไงบ้างชื่ออะไรสนใจเราอยากจีบเราอยากจะท่องเที่ยวกับเราอยากจะไปทำ อยากจะไปเดินทางไปกับเราอะแหละก็เลยทำให้ว่ามีโอกาสที่จะสละโสดแต่ความสนใจความรักความสัมพันธ์คุณเนี่ยเริ่มมีคนเข้ามาติดต่อเข้ามาเสน่หามีเสน่ห์นะครับและมีโอกาสที่จะพบเจอความที่เป็นไพ่2ถ้วยกับ10ถ้วยการที่เหมือนกับคุณจะเคยผ่านอะไรมาอยู่ในความสัมพันธ์ที่สูญเสียไปยังไงก็ตามหรือแย่แค่ไหนหรือเจ็บปวดแค่ไหนหรือเคยผ่านมีการมีลูกมีครอบครัวแต่งงานมาไงก็ตามนะจะพบเจอคู่รักคู่แท้ที่เขามารักษาดูแลคุณรักคุณรักที่แบบคุณเป็นรักคุณที่ว่าคุณจะเคยผ่านหรือเคยเป็นอะไรมาหรือเคยมีครอบครัวมีลูกมาแล้วก็ตามนะครับฉะนั้นไพ่ใบนี้หมายความว่าเขาอาจจะรักคุณในสิ่งที่คุณเป็นนะครับพร้อมจะเป็นครอบครัวคุณใหม่พร้อมจะรักคุณรักลูกคุณรักครอบครัวคุณอยู่กับคุณเหมือนกับดูแลรักษาจิตใจคุณและเป็นคนที่ชอบอะไรเหมือนกันไพ่ใบนี้หมายความว่าจะเข้ามาแทนที่สิ่งที่มันสูญเสียไปเองนะครับเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ก็เลยแนะนำว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยสิ่งที่เราสูญเสียไปเนี่ยคุณอาจจะเหมือนกับคนคนนึงหัวใจแตกสลายเลยร้องไห้หรือเหมือนกับเป็นบ้านหลังนึงที่มันเหมือนกับมันพังไปแล้วทั้งหลังอะครอบครัวเรามันพังไปแล้วแตกสลายไปแล้วเราไม่อาจจะเหมือนกับหัวใจเรามันพังไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยเลยนะแต่ผมบอกไปแล้วว่าสิ่งที่มันสูญเสียไปเนี่ยคนเราถ้าเกิดไม่เคยเจ็บไม่เคยล้มเนี่ยมันก็จะไม่เจอสิ่งดีเข้ามาแทนที่สิ่งนั้นหรอกหลายคนก็เคยร้องไห้ทุกคนเคยร้องไห้นั่นแหละผมเรียกได้ว่าชาวราศีกุมภ์ท่านจะเหมือนกับคนคนนึงที่ ร้องไห้ผิดหวังเสียใจนะครับสูญเสียอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันแตกสลายมันพังนะครับมันสำคัญกับเรามากเลยนะแต่ไพ่ใบนี้หมายความว่าทุกคนเคยร้องไห้หลังจากที่ร้องไห้แล้วเนี่ยคุณก็จะเจอความสุขสิ่งดีเข้ามานะครับความสุขความทุกข์เนี่ยมันก็จะเหมือนกับเข้ามาแทนที่สิ่งที่มันสูญเสียไป สักวันหนึ่งอย่างแน่นอน ผมแนะนำว่าช่วงนี้จะมีคนเข้ามาสนใจคุณเข้ามาติดต่อคุณเข้ามาเติมเต็มสิ่งที่มันขาดหายไปแต่คนรักเก่าที่เลิกลากับคุณไปเนี่ยแนะนำแบบนี้กันถ้าเกิดคุณหนีไปแต่เขาไม่พ้นเนี่ยก็มีโอกาสที่จะเป็นกับ กลับมาทำตามอารมณ์กลับมาทำตามหน้าที่กลับมาเพราะเหมือนกับเขากักคุณเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยเลยนะทำนายแบบนี้ได้ชาวราศีกุมภ์ระวังการโดนดึงการดึงกักนะครับการเหมือนกับฉุดรั้งเอาไว้ไม่ให้เราไปอ่ะเหมือนกับ จะมาก็มาจะไปก็ไปเหมือนกับเขาเรียกว่าจะรักก็ไม่รักจะทิ้งก็ไม่ทิ้งอย่างเงี้ยเลยนะกลับมาก็เหมือนกับคน The Temperance น่ะกลับมาเพราะเสียดายเราแต่พอเรารักเขาแล้วทุ่มเทเขาไปแล้วพอเขาสบายแล้วเนี่ยเขาก็ทำร้ายเราอีกนะครับแบบนั้นเลยนะฉันมาดูไพ่ของชาวราศีกุมในเดือนเมษายนแล้วก็การแนะนำกัน ไพ่ใบแรกขึ้นมาว่า7ถ้วยครับหรือ Seven of Cups เข้ามาทำนายว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับชาวราศีกุมช่วงของเมษายนอาจจะมีตัวเลือกเข้ามามากมายเลยคุณอาจจะมีคนรักมากมายแต่ต้องเลือกให้ดีๆนะนี่คือไพ่ของการเตือนหรือการแนะนำอย่าพยายามเลือกสิ่งที่ไม่ดีเข้ามาในชีวิตอีกอาจจะต้องดูเรื่องของการดูแลใส่ใจความเข้าใจรูปร่างหน้าตาลักษณะอย่าพยายามเลือกคนที่เขาใจร้ายหรือคนที่เขาทำร้ายเรานะครับกลับเข้ามาในชีวิตฉะนั้นเกิดคนรักของคุณเนี่ยนะครับเขากลับมาในระยะเวลาที่คุณยังรักเขาอยู่หรือเขากลับมาแก้ไขกลับมาทำทุกอย่างเพื่อคุณกลับมาดีกับคุณเนี่ยก็อาจจะพอให้อภัยเขาได้แต่ถ้าเกิดคุณเดินออกมาไกลแล้วแล้วเขาเหมือนกับคนคนหนึ่งที่เขานอกใจไปคบกันแล้วเหมือนกับเขาทำร้ายคุณคบกันแล้วเหมือนกับเขานำพาชีวิตของคุณเนี่ยนะครับให้เหมือนกับบ้านมันก็พังทำร้ายข้าวของทำร้ายร่างกายทำร้ายจิตใจเราเนี่ยคบกันแล้วเหมือนกับไม่มีชีวิตที่ดีขึ้นคบแล้วเหมือนกับชีวิตมันเหมือนกับ เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย on on off off ไม่มั่นคงนะครับคบกันแล้วเหมือนกับไม่รู้จะพาชีวิตเราไปทางไหนอ่ะอย่าไปเสียดายความรู้สึกเจ็ดถ้วยเห็นไหมครับอย่าไปเสียดายผู้ชายห่วยๆอย่าไปเสียดายคนรักห่วยๆที่มันเหมือนกับคบกันแล้วเหมือนกับไม่รู้เขาจะนอกใจเมื่อไหร่ไม่รู้เขาจะทิ้งเราไปเมื่อไหร่จะพาเราชีวิตของเราจะบอกเลิกเราไปเมื่อไหร่นะครับจะไปคบคนแบบนั้นควรจะคบคนที่เหมือนกับไพ่เจ็ดถ้วยเข้ามามาเติมสิ่งเต็มสิ่งที่มันขาดหายหรือมองเห็นเราเนี่ยเป็นสิ่งที่มีคุณค่าของเขานั่นเอง ฉะนั้นเกิดคนรักที่เลิกลาคุณไปนะครับเขากลับมาในตอนที่คุณเนี่ย ยังรู้สึกว่าเหมือนกับยังรักเขาอยู่ยังรู้สึกถึงมีความรักที่ต่อกันยังกลับมาแก้ไขยังกลับมาทำทุกอย่างเพื่อคุณกลับมาแก้ไขสิ่งที่เขาเคยทำผิดคุณไปเนี่ยก็อาจจะเหมือนกับลองปรับความเข้าใจกันดู ฉันไพ่ใบนี้ทั้งหมดทั้งมวลหมายความว่าการแนะนำว่าชาวราศีกุมในช่วงนี้อาจจะต้องเหมือนกับถ้าเพิ่งเลิกเพิ่งลากันไปเนี่ยอาจต้องใจเย็นๆอาจต้องรอดูอีกสักพักหนึ่งแต่เกิดมันนานแล้วนะครับรู้สึกว่าเหมือนกับเขาไปไกลแล้วเขานอกใจเรากี่ครั้งแล้วเขาทำร้ายเรากี่ครั้งแล้วเราหยุดอยู่ตรงนี้แล้วเนี่ยแต่เขาเหมือนกับไม่ยอมหยุดแต่เขายังอยากจะไปต่อแต่เขาเหมือนกับคนคนที่อยากจะไปมีคนอื่นนะครับหรือบอกเลิกกับเราไปหรือทำตามใจตัวเองไม่สนใจว่าเราจะเจ็บปวดเสียใจทำร้ายร่างกายเราแค่ไหนหรือคบกันรู้สึกว่ามันเหมือนกับเดี๋ยวก็รักเดี๋ยวก็ทิ้งนะครับมันอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่มั่นคงไม่ชัดเจนเนี่ยไพ่ใบนี้ขึ้นมาว่า Two of Wands ครับการมองไปถึงข้างหน้าการไปเหมือนกับมองไปข้างหน้าดีกว่าไพ่ใบนี้ทำนายดวงชะตาของชาวราศีกุมว่าอนาคตรอคุณอยู่สิ่งดีรอคุณอยู่อย่าไปเสียดายไม้เท้าที่มันอยู่ข้างหลังเลยอย่าไปเสียดายคนรักที่เขาทำร้ายคุณนอกใจคุณหรือทำให้คุณเนี่ยรู้สึกว่าทำดีกับเขาแล้วรักเขาเต็มที่ทุ่มเททั้งหัวใจแล้วเนี่ย แต่เขาก็ยังทิ้งเราลงอ่ะแต่เขาก็ยังนอกใจเราหรือไปเลือกคนอื่นแต่เขาก็ยังมองว่าเราไม่ดีพอเนี่ยนะครับอย่าไปเสียดายคนรักที่ห่วยๆผู้ชายห่วยๆที่คบกันแล้วเหมือนกับ ไปมีคนอื่นหรือทิ้งเราไปง่ายๆหรือทำร้ายเราไปอะไรอย่างนี้เลยนะแล้วเหมือนกับคบไปแล้วเหมือนกับ temporary ไม่รู้ว่าจะมีอนาคตไม่รู้จะพาไปทางไหนอะไรอย่างเงี้ยเลยนะ ไม่สามารถที่จะเข้าใจเราหรือว่ารู้สึกถึงว่าสูญเสียเราไปแล้วเหมือนกับอยู่ได้ตามปกติหรือว่าไปนอกใจไปมีคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยฉันไพ่ไปนี่หมายความว่าสิ่งคุณสูญเสียไปเนี่ยคุณจะได้ความรู้สึกดีๆกลับคืนมานะครับคุณจะได้ความรักที่มีคุณค่าของคุณกลับคืนมาตัวตนที่มีคุณค่าของคุณกลับคืนมานะครับขอเพียงให้คุณมองไปในอนาคตขอเพียงให้คุณเดินทางไปต่อแต่ถ้าเกิดใครเลิกลาคนรักเพิ่งเลิกเพิ่งลาไปเนี่ยอาจจะส่งคลิปนี้ไปหาเขาว่าอยากให้เขากลับตัวถ้าเกิดเขาไปนอกใจหรือไปเลือกคนอื่นหรือถ้าเกิดมีปัญหาเรื่องอารมณ์การความไม่ชัดเจนหรือว่าการทำร้ายจิตใจกันเนี่ยอยากให้เขาเนี่ยลองปรับความเข้าใจดูลองถามใจตัวเองดูว่ารักกันมากหรือเปล่ารักกันที่ยอมจะแก้ไขยอมปรับความเข้าใจกันอยู่หรือเปล่าหรือ จะทำร้ายกันอยู่แบบนี้จะทำหัวใจให้เรารู้สึกเสียใจอยู่แบบนี้จะทำให้มันพังอยู่แบบนี้นั่นเอง ฉันไพ่7เหรียญหรือ Seven of Pentacles เข้ามาทำนายความรักของชาวราศีกุมเลยว่าเดือนเมษายนเนี่ยอาจจะรับสิ่งดีเข้ามาแล้วแต่คนที่เขากำลังเหมือนกับผ่านอะไรมาด้วยกันกับคุณเนี่ยแหละคุณอาจจะรักกันแล้วเหมือนกับเหรียญเต็มเลยเห็นไหมครับ มันเหมือนกับคุณทิ้งความรักทิ้งสิ่งดีให้กับเขาไปนั่นแหละคบกับเขาเนี่ยคุณอาจจะเป็นคนที่คอยเติมเต็มเขาด้วยซ้ำผมเลยนะว่าทำไมถึงบอกว่าส่งคลิปนี้ไปหาเขาเพื่อให้เขาเนี่ยเป็นเหมือนกับไพ่7เหรียญน่ะกลับมานั่งคิดถึงที่มันผ่านมาเหมือนที่เขารู้สึกได้นั่นแหละเพราะไพ่7เหรียญหมายความว่าคนรักของชาวราศีกุมเนี่ยเขาเองก็ยังรู้สึกถึงสิ่งดีๆเขาเองก็เคยดีกับคุณมาก่อนเขาเองก็เคยรักคุณในแบบที่คุณเป็นมาก่อนนั่นแหละฉันไพ่ไปนี้หมายความว่าอาจจะส่งคลิปนี้ไปบอกเขาเพื่อให้เขาได้สติให้เขาแก้ไขเขาปรับปรุงตัวนะครับให้เขาหยุดที่จะทำร้ายทำตามใจอารมณ์ให้เขานึกถึงวันเวลาที่เราเคยมีความสุขที่เราเคยมีสิ่งดีๆต่อกันนั่นแหละนึกถึงสิ่งที่มันผ่านมาด้วยกันตั้งมากมายนั่นเองถ้ามีค่าต่อเขาอยู่ถ้าเกิดยังมองเห็นคุณค่ายังมองเห็นความรักยังมองเห็นสิ่งดีที่เราให้กับเขาไปเนี่ยก็ให้กลับมาดังเดิมให้กลับมารักกันแต่ถ้าเกิดที่ผ่านมาไม่เคยมีค่าอะไรเลยเนี่ยก็จงไปซะเถอะก็จงไปทำทางของเธอเถอะถ้าเกิดคบกันแล้วคิดว่าเราไม่สามารถทำอะไรเขาได้คบกันแล้วไม่สามารถจะทำในสิ่งที่เขาต้องการหรือว่า มันไม่มีชีวิตที่ดีๆเนี่ยก็พอเถอะนั่นเอง ฉันไพ่ Two of Swords หรือไพ่2ดาบเข้ามาครับทำนายบทสรุปความรักของชาวราศีกุมภ์ท่านนะกันว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยปัญหาความรักครั้งนี้คุณต้องเลือกแค่ทางเดียวนะใครที่อยู่ในความรักที่เหมือนกับ อยู่ตรงนี้ไปไหนก็ไม่ได้กลับตัวก็ไม่ได้เดินต่อไปก็ไปไม่ถึงหรือรู้สึกว่าเหมือนกับอยู่ตรงนี้แล้วเหมือนกับเจ็บปวดเสียใจอยู่แบบนี้ต้องรักษาตัวเองร้องไห้ก็ต้องดูแลตัวเองเจ็บปวดก็ต้องแก้ไขต้องอยู่ตรงนี้ต้องทนอยู่แบบนี้ไพ่ใบนี้หมายความว่าอย่าไปยอมอย่าไปอยู่ในที่ที่มันไม่ใช่ที่ของเราอย่าไปอยู่ในที่ที่มันเหมือนกับคบกันแล้วเหมือนกับ มันไม่รู้จะไปอยู่ทางไหน นะครับคบกันแล้วเหมือนกับจะไปทำไมไม่มีอนาคตอะไรอย่างเงี้ยจงอย่าไปเสียดายผู้ชายห่วยๆหรือผู้หญิงห่วยๆหรือว่าความรักห่วยๆนะครับอันนี้ต้องขอโทษด้วยนะอาจจะต้องตั้งชื่อคลิปตามเพลงนิดหนึ่งนะครับก็มาดูไพ่ Oracle นะครับแนะนำชาวราศีกุมภ์ท่านว่า Treasure Memory นะครับมันบอกชาวราศีกุมภ์ท่านในช่วงของเดือนเมษายนว่าเหมือนกับความทรงจำที่คุณให้เขาไปอ่ะผมบอกไปแล้วว่าไพ่7เหรียญเข้ามาไม่ได้บอกให้เลิกกันนะแต่บอกว่าทุกอย่างมันเป็นสิ่งดีที่มีให้แก่กันแต่มันต้องมีคุณค่ามากพอที่จะรักกันกลับมารักกันในวันที่ยังอยู่ยังแก้ไขนะครับไม่ใช่รักกันในวันที่ชาวราศีกุมภ์ท่านเนี่ย ไปเจอความรักแบบครอบครัวไปเจอความรักดีๆไปเจอเนื้อคู่แล้วไปเจอสิ่งดีที่เข้าใจรักษาเยียวยาเราแล้ว แล้วเขาเพิ่งจะกลับมาเสียดายคุณกลับมาเสียดายกันและกันเนี่ยแหละเพราะฉันอยากเสียดายในวันที่มันสายเกินไปแต่จงมองเห็นว่าความทรงจำของเราหรือความรักของเราที่ผ่านมาด้วยกันเนี่ยมันมีคุณค่าและกลับมารักกันในตอนที่ยังไม่สายเกินไป นะครับเนี่ยอันนี้คือบทสรุปเลยก็คืออยากให้กลับไปรักกันในตอนที่มันยังทันอยู่เพิ่งเลิกเพิ่งลากันไปก็ส่งคลิปนี้ไปหาเขาแต่เกิดเลิกลากันไปนานแล้วคุณไปเริ่มต้นความรักใหม่แล้วเนี่ยอย่าไปเสียดายสิ่งที่มันสูญเสียไปหรือความรักที่มันห่วยนั่นเองนะครับก็คืออยากจะอธิบายหรือก็ให้กำลังใจคนรักทุกคนนะครับที่เป็นแบบนี้ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามฝากกด Subscribe ด้วยนะครับผมและถ้าเกิดใครต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกัน สำหรับวันนี้สวัสดีครับ